ำตัวตอน
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เอาแล้วมึงเอาแล้ว เสือผมต้นสีละขอ
เอาแม่งมาถึงแนะนำตัวเลยเว้ยเฮ้ย ดีครับ DarkFlameMaster ครับ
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 ตอนนี้ก็มาบวกกันอีกแล้วนะ
เช็ดแมง
แล้วแม่ง วารัสเหมือนกันเลยโอ้โห
เช็ดแมง
ปวดหัวเลย
กูเล่นไม่เป็นนะกลับมาเล่นทิ้งนางโง่กันเลยทีเดียว
ผมก็ไม่เล่นเป็น ผมไม่เล่นนานแล้วนะเกมนี้
ไม้มันก็เล่นเป็นน่ะ
มึงพูดมึงเหมือนมึงเล่นไม่เป็นไอ้สัส
ดูยังน้อยกูสู้ไม่ได้อะ ทุกคนพาที่แล้วผมแพ้มันเป็นพยาธิให้ด้วยเนี่ย
พยาธิ ตัวตื่นเหรอ
ใส่ตืดใส่ตัน มะพร้าวต้มโอ ทำไมเน็ตมันกล้าจังวะ ทั้งคู่เลย
100% ทั้งคู่ วารัสปะทะวารัสนะงานนี้
ไม่ต้องเสือกถามนะทำไมจะจู่มาแคสเกมนี้
สนุกละมึงงานเนี้ย
ต้องเสือกถามทำไมแคสเกมนี้
อันนี้ไม่ได้เตรียมกันนะเนี่ยไม่ได้เตรียมกันนะเนี่ย
เห็นคนอื่นเขาอะไรอะโดต้าแล้วผมอะลองมาแล้วลองไปเล่นโดต้ามาก แม่งไปไม่รอด
อ่า
แบบลองไปเล่นโดต้ามา
อืม
ไม่ได้ส้นตีนเลยแบบ
อืม
เล่นไม่เป็นเลยอ่ะLL ดีว่ามา LL ผมก็เคยเล่น
เออ
เราเอาเกมที่เราเคยเล่นดีว่าอะไรประมาณนี้
เออ ส่วนผม .a ผมไม่เล่นนะ ไม่รู้เรียก .a เรียก Dota กูไม่รู้กูเรียกมั่ว
เลี้ยงเหมือนกัน คือว่าโดตาผมอ่ะเล่นไม่เป็นเลยแบบอยากเล่นเว้ย
อืม
สักพักแม่งไปเอาตัวไม่รอดเลย แอลก็ได้ไม่อะไรถึงคนเกมจะเยอะแต่มันก็มันอยู่
อืม นั่นโอ้โหกูว่าแล้ว
<laughs>
เฮ้ยกดผิด
เอ้าแล้วกูออกดาบไปสองอันเนี่ยเพิ่งรู้ตัวไอ้เหี้ยกดผิดฮะ
เฮ้ยเดี๋ยว กูขอปรับไอ้นี่แป๊บนึง ปรับปุ่มแป๊บนึง
ปรับได้ปรับฐานได้เปล่าก้าว
เดี๋ยวงงมันปรับไงวะ โอเคงั้นเราออนให้มันก่อนอะตอนนี้เราขอมาปรับไว้ก่อน
รู้สึกว่า ไอ้ LL นี่ภาพจะรู้สึกมันจะทำให้มันชัดขึ้นหรือยังไงนะ
จำได้แล้วครั้งสุดท้ายเล่นไอ้นี่เล่นเซต
ฮะ
ครั้งสุดท้ายไงเล่นเซตไง
เสร็จแล้ว โอ้โหถ้าคุณเวล3มาจากไหนวะ
นี่ไง พอกด skill แล้วมันใจนี้ให้เองอัตโนมัตินะ
ไอ้เหี้ย
เวิ้ง
ยิงคลิปอยู่ดีๆตกใจ
เวิ้งไปไหน ไปไหน
ไปแดก
รอก่อน
อ้าวมันกดวาร์ปไม่ได้นะด้านเนี้ย
ได้ดิ
ไม่ได้เนี่ยผมไม่ได้
เหรอโอ้โห ร้อนแรงร้อนแรง
ไปละคลิปกูไปวันละไอ้เหี้ยกูกลับวันละ มาถึงกูก็ใช้เลย
อืม หืม
แล้วมันก็ตามกูตามสูตร โอ้ย โอ้ยโอ้ย
กู เผลอไปปั๊บแป๊บเดียวแม่งเล่นกูเละเลย โอ้ยไอ้เหี้ยเจ็บ
มันรู้ทัน แฮ่ แฮ่
แลกกันแลกกันแลกกัน
แฮ่
อืม เดี๋ยวปรับปุ่มแป๊บไอ้เหี้ย มันโจมตี skill มันใช้ skill เองอัตโนมัติอะเดี๋ยว
จริงดิ
เออ
ทำไมมันนักนุ่มจังวะ
เดี๋ยว เออหายแล้วเว้ย
วันนี้อาจจะไม่ค่อยบ่นนะครับเพราะว่าแต่ละคนต่างกันต่างกันไม่สบายนะผมก็เจ็บคอพี่ต้นก็ไม่รู้เป็นไรนะครับรู้อย่างเดียวไม่สบาย
หายแล้วโว้ยหายแล้ว ไม่สบายครับผมวันลงคอไม่ลงคอไหมไม่รู้เหมือนกันแต่ก็แสบๆนิดๆแต่ก็ยังบ่นได้
ผมอะไรเนี่ยเจ็บคอกินไก่เยอะจัด บอกแล้วอย่า
อ๋อมึงนี่เองที่ขโมยเหนียวไก่เขา
แดกในน้ำอย่าแลกไปแดกในน้ำ
มึงนี่เองที่ไปขโมยเหนียวไก่เขา
เขาบอกเป็นหมาแม่ง ใส่ลายไป กำแพงจังเลย
อืม
มุกอีกมุก
มุกหรือเปลือกหอย
ไม่รู้อ่ะ อืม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  เออเออเออ
เอื้อ
เยสจงว่าจะได้แม่ง
ถือว่าอ่อนให้ครับเพราะว่า ผมปรับปรุงหลายรอบมาก
ดูมันพูดกูโคตรกดดังเลย กดดันเออ
มึงก็เห็นกูปรับปรุงหลายรอบมากกว่าจะได้กด
ดูมันพูด
reset ค่าใหม่หมดทั้งหมดเลยเนี่ย
เดี๋ยวไปดูการแข่งขันด้วยว่าเป็นยังไง
ถุยสัตว์กว่าจะมา
นึกว่าจะมาไอ้ซ่าทุกกูแข่งกันอยู่แล้วเนี่ย
เออ ไอตอนแรกจะ cast กันแล้วไอนี่ฮะ3-3ไปเจอคนอื่น เพราะมึงเลย
มันก็นี้ไงผมไป
วิเฮียวุฒ
ไม่ถึงว้ยไม่ถึงว้ย
ก็นี้ไงผมไปไอ้อะไรอะ คอมพ่อผมติดปัญหาก็เลย
อันนะอันนะ วุดวุด
โอ้แม่งว้าวอีก
ไปแก้ให้
หลบหลบหลบแล้วคลิกแล้วคลิก
วุดวุด วุด
คลิกเร็วไปไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บตูดเจ็บตูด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 
วุดวุด
วึง
อันนี้
วึง วึง
แวว
คิว คลิปยังว่าวอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเล็งกูแล้วแอว
เฮ้ยเฮ้ย วารัสวารัสโอ้โห
ไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียม
ถ้าเฮียต้นเล่นวา
กู
อัน
รัส
ยิงเอง
นี้
ไอ้แท็กเล่นลูลูนี่ใช่เลยอะ
ก็ได้กูยิง
วารัสวารัส
นี่โดนไอ้สัสวารัสปะทะวารัสนะงานนี้ อันแน่อันแน่ไอ้แซกยา
มีเรามี ใครรับเชิญเนี่ยคุณต้นซีละคอย รู้สึกเพิ่งมา
เดี๋ยว โอ้ย
ยัง
หาไม่เจอหาไม่เจอ
มีเคนตา Channel ด้วยนะเคนตา Channel เป็นผู้ชมไปแต่เนื่องจากช้าครับ
ช้าครับ
อุตส่าห์ไปปลุกแล้วนะ
อึดอัดยืดยาครับ
ตอนนี้เรา cast ตอนเช้านะครับ
จนจะเรียก อย่างอื่นแล้วเนี่ย
แต่เขาเที่ยงเรียบร้อย
จะไม่เรียกเคนตาจะเรียกอย่างอื่นแล้วเนี่ย
จะได้แค่ปั๊มเลยฮะโอ๊ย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 ไอ้สัตว์มันเรียกมาหลายรอบแล้ว
อย่าเรียกอย่างนั้นอย่าเรียกแบบนั้นมันเจ็บ
เรียกไปหลายรอบแล้ว
ไม่ก็ บอกว่าเดี๋ยวมาไม่ได้ยิน
บอกตอนไหน
วังเดียวมามองตอนไหนแต่เรา
บอก ตอนไหนตอนไหน
เพื่ออะไรอ่ะ ปั๊มกู
ก็บอกไปก่อนที่จะออก
เอาคืนเอาคืนไอ้แซก
ไม่ว่าละ
บอกแล้วว่ากูไปปรับปุ่มมา
จ้ะ
ตอนครั้งสุดท้ายที่ผมเล่นเซตนะแล้วลืมปรับกลับนะ มันก็เลยใช้ skill เองอัตโนมัติ
ตามนั้นฮะ
ตามนั้นอะไรละกูเล่นไม่ใช่มึงเล่น
พี่ต้นเขา <laughs> อยู่แล้วเหรอ
ใส่เร็ว
เดี๋ยวมา
อืม
โดน ร้อนแรงร้อนแรง ร้อนแรงไอสัตว์แรง
เย็ดเค first blood เว้ย
อืม
เย็ดโจโหดสัตว์รัสเซีย
ไอแซกได้ first blood นะฮะ
สมบัติคืออะไรวะ
สัตว์เว้ยแซกมันออกของดิโอ้
ไม่รู้มันไม่รู้มัน
โหโดนละ
สมบัติคืออะไรวะ
รองเท้าหนึ่งชิ้น
ก็ยังโดนอีกอ่ะ กูหนีระยะแม่งไม่พ้นเลยอย่างงี้
ตอนนี้นะฮะกล้องของเราได้จับภาพไปที่ เฮีย Ton Zerocos นะฮะ เลือ
ไม่ถึง
ดไอแซคเหลือประมาณ500กว่าๆนะฮะ
อือหือ เอื้อตายกูตายกูตายอ้า
โอ้โหกูหิวได้แต่ป้อมแดงกูแล้ว เอาป้อมข้าไปแดกอุ้ย โอ้พี่ต้นเนี่ยอย่างเงี้ยทุกรอบแหละอ่อนให้พอมีเงินมันก็ออกของแต่ละอย่าง ผมได้ให้ออกตามคำแนะนำ
เฮ้ยเฮียต้นออกของ เฮ้ยเฮียต้นจะออกอันนั้นเหรอ
ไม่รู้
เดี๋ยวเจอ BKB เดี๋ยว BKB
อืม
ดูมันทำกู
โอ้ละฮะ
เราไม่มี movement นะเราต้องเล่น สเต็ปเกรียน
สเต็ปเปลี่ยน
แม่ง
<laughs> จะแลกเหรอแซก
เน็บกูกินขายหรอก
เดี๋ยวมา อ่ะ
นิสัยเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนนะพอเพียบเล่นเกมเนี่ย
อันเน่ อือหืออือหือใจเย็น
<laughs> ตุดบวมตุดบวม
อันน่ะ อันน่ะ
ใจยิงจีบเว้ย
เหรอจ๊ะ อือหือ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
กูเลี้ยงกูเลี้ยงกูจะตาย ไปแล้วไปแล้ว เราเลี้ยงมันไปก่อน รอเลี้ยงไปก่อน
เอือ
อืม อุ้ยอุ้ยอุ้ยแรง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 
เฮ้ยแล้วคลิปกูไม่กัดกูบ้างเลยอยู่
โอ้ย
เฮือโอ้โหหลังจากโปรเจกต์ LL ได้ห่างหายไปนานสุดท้ายก็ต้องมากลับนะครับ
อือหือ จะไม่กลับก็ได้เอาจริง อือหือ ไม่โดน แน่ เฉียดเป็นเฉียดตายกันหลายรอบ
เริ่มว่าวแล้วเริ่มว่าวบ่อยแล้ว
ไอ้แซกอยู่ไหนนี่เอง
เฮ้ยกูยิงใครกูยิงใคร อ้าตายอ่ะ
เรียบร้อย โดยการที่เราเสียเปรียบตั้งแต่เริ่มนะเราก็ต้องใช้ movement นิดนึง
ขึ้นตีนเลยโกงโกงก้อนก้อน
โกงอะไรนะตอนแรกมึง first blood กูไปแล้วนะโกงอะไร
ป้านป้านอีตามอีดาทอง
ไปแล้ว
ยิงไปก่อนทำไมกูไม่สน
ชิบหาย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  โอ้โหโดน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 
หิวทำไมหิวทำไม ป้อมตีแรงมากเลย
เหมือนป้อมมึงจะไม่แรง
เออ
ทุย ประชดไอ้สัตว์
กูก็
ป้อมมึงนี่ไม่แรงเลยไม่แรงเลยจริงๆ ขอบคุณครับ ทีนี้ละมึง ได้เวลาเล่นของหนักครับ เดี๋ยวได้เวลาเล่นของหนัก เนาะ ผมว่ามันได้เวลาเล่นของหนักแล้วแหละไป เอาแล้วคราวนี้ไอ้แซกก็ เล่นป้อมเราไปแล้วหนึ่งป้อมนะครับ เอาจะแลกใช่ไหมจะแลกใช่ไหม
อ้าวออกของอะไร
จะแลกจะแลกอ่ะจะแลกจะแลกอ่ะจะแลกจะแลกอ่ะ
โอ้ยเฮียมันล็อกกูแล้วไม่ทันละ
จะแลกจะแลก
Give me a target.
ตอนนี้เล่นกันไปกี่นาที
14 นาทีกว่า
ไม่รู้ไม่ได้จับ
ช้าไป3 นาที
ๆเนี่ย ยังอ่อนหัด มีความพยายามแต่ก็อ่อนหัด
โอเค ไอ้แซคมันฝากของหนักมาว่า
อืม
พลังโจมตีบวก45ดูดเลือด 60%
ขอบคุณครับ โอ้โห
ไอ้แซคแม่งฮิวเลือดไวอ่ะ
อ๋อ
โจมตี 174
โหไอ้เหี้ยแม่งนั้นตีเร็ว
มึงจะบอกทำไมวะ
เฮียต้นนี่โจมตี 100 เฮียต้นนี่โจมตียังไม่ถึง 100โจมตีแค่98ปล่อยแซกโจมตี144
มึงก็พูด สปอยทั้งหมดเลย
อือหือโคตรแรงเลย
แต่ว่าความไวในการ ความไวในการเดินนี่รู้สึกว่าเฮียต้นจะแพ้นะ
พี่ต้นเจ๋งว่ะ
เฮ้ยเฮียต้นไวกว่าเฮียต้นเดินไวกว่า
นั่นแหละพี่ต้นเจ๋งว่ะ
เอาแล้ว ผมว่าคราวนี้ผมแพ้ผมน่าจะแพ้นะ
ไม่เกี่ยวละ พี่ต้น
อ่ะ
รู้ว่าเก่งอย่า
ไอแซคโจมตี 1.7 นะ เฮ้ยตีไวเท่าไหร่วะ 0.93 อ่ะ เฮียต้นตีไวกว่า
อืม แม่งวิ่งหนี
ของไอแซค 69
อะไรของมันเนาะแม่งวิ่งหนี
ของต้นแม่ง 70
<laughs> มีคนไล่ตามอ่ะพี่ต้น คีบตามเลยนะ
ไอ้คีปตามเนี่ยไม่กลัว เพราะคีปสกินเลือดกูไม่เข้าหรอก
เย็ดเฮียต้นได้เปรียบกว่าเว้ย ถ้าตีไวกว่าก็ชนะ ตีไวกว่าตีแรงก็ชนะอยู่ แล้วถ้าตีช้า แต่โจมตีเลือด ก็ เหี้ยนะ
โอ้แม่งเข้าเยอะเข้าเยอะเข้าเยอะ
<laughs>
ดูเฮียต้นออกเฮียต้นออกอะไร ติด critical 30% นะฮะเฮียต้นนะ
จริงๆไม่อยากจะดูอ่ะ จริงๆไม่ดูนะเว้ย
critical 30% ความเร็วในการเคลื่อนที่ 5% ความเร็วในการโจมตี 50% นะฮะ
เอาละครับมีผู้คอย
กูยุติธรรมพอ
spoil อยู่นะครับ
กูไอ้เหี้ยแม่งนั่ง spoil อย่างเงี้ยแล้วพวกกูจะเล่นยังไง
พวกกูจะเล่นวางแผนกันยังไงวะเนี่ย แม่ง spoil กันละเอียดยิบเลย
เฮ้ยมันต้องเรียน อะไร
อะไรมึงอะไร กูจะเล่นกันยังไงมันต้อง spoil อย่างงี้โอ้
spoil ยิบเลยอะ
ย
โคตรละเอียดเลยอะ โอ้โหแม่งไม่เข้าเลยเว้ย เดี๋ยว คุณผู้ชมครับแม่งไม่เข้าเลยครับ ผมออกเฮียอะไรมา เกาะโอ้โหกูรู้เรื่อง
มันดู มันดูอะผมไม่ดูเลยอะ ไม่ใช่ว่าอ้างอะดูไม่เป็นอะไม่ดูเลย
แพ้ กูแพ้แน่เอาเนี้ย ไปแล้ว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 
แม่ ไอ้จริง
เอื้อ
จริง
มันออกก่อนนี่เองกูว่าแล้ว
ไอ้ที่ทำให้ศัตรูติดไฟเนี่ยอาจจะมี มีอะไรวะ มีอะไรวะ มีประโยชน์ใช่
ผมว่าคราวนี้ผมแพ้แน่ นะ
ใช่ก็ ครับ
ใช่เลยอะไรมึงดันมานี่แล้ว
ครับ ใช่แล้วครับ
กูยิงมึงไม่เข้าด้วย
เลือดเยอะจังวะ
รีบไปไหนรีบไปไหนจะรีบไปไหนจะรีบไปไหนพักเดี๋ยวหนึ่งสิ
จะรีบไปไหนจะรีบไปไหนจะรีบไปไหน ดูก่อนดูก่อน
เห็นไหม เทียบให้เห็นจะๆเลยว่าผมสู้ไม่ไหวจริงๆ
ครับ
แม่งไอ้สัตว์โกง
โกงแยะเหมือนกัน <laughs> เหมือนกันเหมือนกูเลย เดี๋ยวก็ตายแล้ว
สู้ไม่ไหวว่ะงานนี้เอาไงดีเนาะ
ตีป้อมนี่มันได้เงินประมาณเท่าไหร่วะ
ไม่รู้
150 ตายห้าแล้ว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 ตายห้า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 เออ
แม่งดันมานี่แล้ว กูจะตายเพราะคีบมึงเนี่ย
แม่ง ดาบกายสิทธิ์
ดูคีบมันตีเข้าผมดิโอ้โห แม่งโคตรเลย
เข้าเหรอ
เข้าดีเนี่ยเลือดเหลือตีดเดียวเนี่ย
เยอะว่ะ
มันปลด super minion แล้วฮะ
ไม่ความว่ายังไงอ่ะไม่รู้นี้ไม่รู้ไม่เคยเล่น เล่นไม่
เหรอ
ศึกษารายละเอียดมาเล่นไอเล่นนะเออเรามาเล่นเป็นแล้วแต่ว่าศึกษารายละเอียดมาไม่หมด
โอ้โหดูของที่เอแซกออกแม่ง
แม่งเกาะบวกร้อยอ่ะ
อย่างนี้ใครจะไปตีมันเข้า
เออ ใช่ปะล่ะ
ดูแต่ละคน บนกู
ดูตัวเฮียต้นนี่แม่งโคตรบางอ่ะ
บางสัตว์อ่ะ
เฮ้ยกูว่าไอแซค ผมว่านะไอแซคแม่งไม่ใช่แล้วอ่ะ ผมว่ามันไม่ใช่สาย ADC ละสายแทงชัดๆเลยเนี่ย
เออ
อ้าว กูผิด
แทงกับ damage
เล่น AD อะไรออกแทงกูจะบ้า
กูไม่เป็น
AD เขามีแต่ตีไวกับ
เรื่องออกของ
ไอ
เขามีแต่เสริมไม่
อันนี้เป็นที่ไหน
กายภาพ
ให้มันปอกเกินไปไอ้นี่แม่งเสริมระทึกเลย
<laughs>
เปิดอยู่ชีวิตรอดจะพอใจ
เนี่ยดูมันเข้าไหมเนี่ยเข้าไหมเนี่ย
เอา
เดี๋ยวเฮียต้นออกนี่เลยเจาะเกาะเลยดิ
ออกจากเกม
ออกจากเกม
Ultimate F4 ครับ
โอเคครับ
โอเคชอบคลิปนี้ไม่ต้องกดไลค์โอเคบาย
คลิปนี้กดไลค์ มุกกู มุกกู มันจำได้เว้ย